ไปดูอีกหนึ่งชูชาติไหม
โตโต้ก็เล่นใหญ่
จำโตโต้ได้ไหม
ยังจำโตโต้ได้ไหมโตโต้หัวหน้ากาดวีโว
วีโววีโว กาดวีโว
หัวหน้ากาดวีโววันนี้เล่นการเมืองในระบบนี่ผมเสริมส่งนะ
อืม
จากข้างถนนเข้ามาเล่นการเมืองในระบบสมัครสสเลย
เข้ามาอยู่ในระบบอ่ะดีมาถูกต้องนะมาถูกต้องอืม
วันนี้โตโต้
เป็นท่านสส
สถานะใหม่ท่านสส
ท่านสสปิยรัตน์จงเทพค่ะ
เขตบางนา
เป็นสสกรุงเทพค่ะเขตบางนาค่ะพรรคก้าวไกลค่ะ
เขตบางนา ดูสิครับว่าโตโต้
นั่งรถอะไรมาสภา
เดินทางเข้าไปที่สภาเพื่อร่วมประชุมเมื่อวานด้วยยานพาหนะอะไร
เชิญค่ะ
ดูให้ดีนะ
มาไล่เลี่ยท่านประภาสโพธสุทน
ดูให้ดีนะฮะ
มาแล้ว
นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่
อย่าตก อย่าตกใจไม่ได้มาส่งของอะไรนะ
รถส่งของถูกแปลงเป็นรถหาเสียงยังมีป้ายก้าวไกลอยู่ แต่จอดหน้าอาคารรัฐสภา
อืม
ดูสิครับใครกล้าโอ้โห
ท่านสสปิยรัตน์จงเทพเดินลงมาจากรถค่ะ
ไอ้ยะ ตัดเผ้าตัดผมทำ โอ้เลี่ยมเละเลไลเลยพวกไทยด้วย
อืม ผูกไทยผูกไทยด้วย
ถ้าไม่บอกจำไม่ได้นะนี่คือโตโต้นะเนี่ย
มาด้วยรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์ไมตี้เอ็กซ์สีแดงเขาบอกว่าตอนที่เป็นกาดวีโว่ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าใช่ไหม
อืม อืม
ตอนนี้ก็ยกระดับมาเป็นโตโยต้าไฮลักซ์ไมตี้เอ็กซ์ละแต่เป็นรถหาเสียง
คือ คือสมัยเคลื่อนไหวเนี่ยตัวแกเองก็ขี่
ฮอนด้าเวฟ
จยยเพื่อความคล่องตัว
ใช่ Honda Wave อ่ะ
แต่ไอ้รถคันเนี้ยไอ้รถคันเนี้ย
เออ
ไอ้รถคันเนี้ยไอ้โตโยต้าไฮลักซ์ตัวเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้คันเนี้ย
เออ ไฮลักซ์ไมตี้เอ็กซ์เนี่ย
ใช้เป็นรถส่งเสบียงรถขนพลพรรค
ทำทุกอย่าง
แต่หลังจากมาสมัครสสก็แปลงเป็นรถหาเสียงติดป้ายหาเสียง
แล้ววันนี้ก็
วันนี้เป็นสสจะเข้าสภา
ขับมาทำงาน
ก็ใช้รถคันนี้มาส่งที่สภาแม่
มาส่งสส ครบจริงๆ
ใหญ่จริงๆโตโต้แม่ เล่นใหญ่จริง
ท่านสส